คุณคิดว่า คุณเป็นคนใหม่ของสถานที่นั้นจริงๆไหมครับ หรือแท้จริงแล้ว คุณเป็นคนที่สถานที่นั้นรอคอยให้กลับมา เสียงจักจั่นยามค่ำคืน เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอก กลางดึกในคืนหนึ่ง ลุงชิด ชายวัยห้าสิบปลายๆเดินถือไฟฉายส่องตรวจรอบโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ซึ่งเพิ่งรับเขาเข้ามาเป็นรปภ.ได้ไม่ถึงอาทิตย์ โรงเรียนนี้ขึ้นชื่อเรื่องเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นมานานหลายปี ลุงชิดคิดในใจ
ก็แค่เด็กๆเขาแต่งเรื่องหลอกกันนั่นแหละ
ลุงชิดคิดพลางเดินผ่านสนามบาสที่เงียบจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านหู เวลาตีสองกว่าๆลมเย็นยามดึกพัดกระทบใบหน้าของเขา ความเงียบที่หนักอึ้งทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ในบริเวณนี้ ทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นแสงไฟแปลกๆสีออร่าเรืองเรืองส่องลอดออกมาจากห้องเรียนชั้นสองของอาคารเรียนเก่าที่อยู่ไกลออกไป แสงนั้นส่องออกมาอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความมืดมิดของอาคารที่ควรจะปิดไฟทั้งหมด เขารีบเดินขึ้นไปพร้อมไฟฉายในมือหัวใจเริ่มเต้นแรงด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันไม่ใช่ความกลัวแต่มันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยอย่างน่าประหลาด ราวกับเขากำลังเดินกลับไปยังที่ที่เขาเคยอยู่ เสียงฝีเท้าลุงชิดเดินขึ้นบันไดไม้ที่ดังเอียดอาด เมื่อถึงหน้าห้อง ประตูห้องมหกทับสองเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ภายในห้องมีเงาของเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งก้มเขียนอะไรบางอย่างบนโต๊ะเรียน เธอนั่งนิ่ง ภายใต้แสงไฟสีส้มจากโคมไฟดวงเล็กๆบนโต๊ะ ลุงชิด ถามเสียงเบา
หนู อยู่ทำอะไรตอนดึกๆล่ะลูก
เด็กคนนั้นไม่ตอบ เธอยังนั่งก้มหน้าเหมือนเดิม ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆลุงชิดรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ไฟฉายในมือส่องเห็นสมุดนักเรียนวางอยู่ บนปกเขียนชื่อด้วยลายมือสั่นๆว่า สิรินทิพย์ม หกทับสอง หัวใจของลุงชิดเริ่มเต้นแรงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ มีบางอย่างในชื่อนี้ที่ทำให้เขารู้สึกผูกพันอย่างประหลาด ลุงชิดเอ่ยเสียงสั่น
หนู ชื่อสิรินทิพย์ ใช่ไหม
เมื่อเขาเรียกชื่อนั้น เด็กสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ หน้าของเธอซีดขาว ตาเบิกกว้างจนดูผิดปกติ และริมฝีปากมีรอยยิ้มที่ไม่เป็นธรรมชาติ เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโล่งออใจ แต่กลับน่ากลัวจนจับใจ สิรินทิพย์พูดด้วยเสียงแผ่วเบา
หนูดีใจที่ลุงกลับมาแล้ว
คำพูดนั้นทำให้ลุงชิดสับสนจนสมองตื้อ กลับมา กลับมาที่ไหน เขาเพิ่งมาทำงานที่นี่ไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำ เด็กคนนั้นค่อยๆชี้ไปที่บอร์ดหลังห้อง ที่มีภาพรปภคนเก่าติดอยู่ในกรอบรูปสีดำเก่าๆ ภาพนั้นคือลุงชิดเอง แต่เป็นภาพเมื่อหลายปีก่อน ภาพที่ใบหน้ายังดูหนุ่มกว่านี้เล็กน้อย ลุงชิดยืนนิ่ง สมองตื้อ เขาจำได้ว่าเขาเคยทำงานที่นี่เมื่อหลายสิบปีก่อน ก่อนจะลาออกไปเพราะเหตุผลบางอย่างที่เขาลืมไปแล้ว เหตุผลที่เกี่ยวข้องกับความเหนื่อยล้า และความเงียบของโรงเรียนยามค่ำคืน ก่อนทุกอย่างจะดับวูบลง เหมือนไฟในทั้งโรงเรียนถูกปิดพร้อมกัน บทสรุป รปภประจำปี เสียงไก่ขัน เสียงบรรยากาศยามเช้าที่สงบ รุ่งเช้า หัวหน้าครูเดินมาตรวจรอบโรงเรียน เขาพบเก้าอี้รปภว่างเปล่า ปืนไฟฉายวางอยู่บนโต๊ะ แต่ไม่มีลุงชิด หัวหน้าครูพึมพำ
แปลกนะ รปภใหม่หายอีกแล้ว
เขาพึมพำพลางส่ายหัวด้วยความเหนื่อยหน่าย ก่อนหันไปเห็น กรอบรูปใหม่ที่ติดอยู่ข้างบอร์ดรปภคนเก่า กรอบรูปที่ดูใหม่เอี่ยม ภาพนั้นคือชายวัยห้าสิบปลายๆ สวมชุดรปภ ลุงชิดกำลังยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ดูโล่งออใจ ชื่อข้างใต้เขียนว่า ชิด รปภประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน คุณคิดว่าลุงชิดหายไปไหนครับ หรือเขาเพียงแค่กลับไปทำหน้าที่ที่เขาถูกกำหนดไว้แล้ว บนบอร์ดรายชื่อรปภที่ไม่มีใครกล้าถอดออก